จังหวัดร้อยเอ็ดดำเนินการขับเคลื่อนกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนถึงปัจจุบัน มีหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินจำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง หมู่บ้าน หมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้าน เป็นกลไกสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยได้รับเงินพระราชทานจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง หมู่บ้านละ แปดพัน บาท เงินศรัทธา เงินปัญญารวมทั้งสิ้น เจ็ดล้านแปดแสนห้าหมื่นห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด บาท ซึ่งวันนี้จังหวัดร้อยเอ็ดได้จัดกิจกรรม ยี่สิบห้า พฤศจิกายน วันกองทุนแม่ของแผ่นดิน ภายใต้แนวคิด สองทศวรรษ กองทุนแม่ของแผ่นดิน ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง จังหวัดร้อยเอ็ด ณ หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด โดยนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานในการจัดงาน มีกิจกรรมที่ดำเนินการดังนี้ นิทรรศการการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดร้อยเอ็ด กิจกรรมจัดหาทุนปัญญาโดยจำหน่ายเสื้อที่ระลึก สองทศวรรษกองทุนแม่ของแผ่นดิน การมอบวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพแก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดจำนวน สามสิบแปด คน คิดเป็นมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท การนำเสนอผลการดำเนินงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการขับเคลื่อนกิจกรรม การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นายพิชัยยาตุระซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด
วันนี้ทำยังไงเงินกองทุนเราจะเพิ่มขึ้น เราได้เงินขวัญถุงนะที่ท่านรองชัชวาลพูด เราได้แปดพัน นะครับ บางบ้านสามารถหาทุนได้เป็นแสน
ป้องกันจังหวัดร้อยเอ็ด มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด แรงงานจังหวัดร้อยเอ็ด
กองทุนแม่แผ่นดินเนี่ย นี่คือสองทศวรรษที่จังหวัดร้อยเอ็ดได้น้อมนำพระราชปณิธานของพระพันปีหลวงเนี่ยมาดำเนินการในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นะครับเราวันนี้ถือว่าเป็นมหกรรมการคืนคนดีสู่สังคม เราได้ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการป้องกัน การปราบปราม การบำบัดรักษา บุคคลไปเรียบร้อยแล้วและนี่คือเป็นเวทีที่เราคืนผู้กล้าสู่สังคมให้เขาได้เป็นคนดีต่อสังคมให้เขาได้เป็นกำลังต่อสังคม โดยวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีทุกภาคส่วนนะครับ มอบ เครื่องมือประกอบอาชีพให้ทุกคนแต่ที่ผ่านการบำบัดเนี่ยให้เขาได้กลับไปมีอาชีพ ที่สำคัญก็คือเขาจะได้มีความภาคภูมิใจ ว่า เขาผ่านการบำบัดแล้วเขาได้ฝึกอาชีพแล้ว กลับคืนสู่สังคมเนี่ยเขาจะมีอาชีพเป็นของตัวเอง เขาจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการที่เขาไม่กลับไปบำบัดยาเสพติดอีก และ จังหวัดร้อยเอ็ดเชื่อว่ารูปแบบการทำงานรูปแบบนี้ จะเป็น ความเข้มแข็งของจังหวัด นะภายใต้กองทุนแม่ของแผ่นดิน ขอบคุณครับ
อีกทั้งนายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ยังได้ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้กำลังใจผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด ที่ได้รับวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ จากกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านหนองบัว อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด
โอเคครับ
เครื่องตัดหญ้าแล้วไปเอาไปทำอะไรได้บ้าง
ก็รับจ้าง
เออใครมาจ้างเราอ่ะ
จ้างตัดหญ้าก็ชาวบ้านนะครับ
เออเพื่อนบ้านใช่ไหม
เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน
วันหนึ่งได้เท่าไหร่
ก็ประมาณสองร้อยต่อไร่น้ำ
สองร้อยต่อไร่แล้ววันหนึ่งได้ประมาณ
ครับผม วันหนึ่งก็
ตกเฉลี่ย
ตกเฉลี่ยได้สักเจ็ดเป็นร้อยก็
อย่างน้อยๆได้เท่าไหร่
สามไร่หกร้อยโอเคแล้วครับ
อ่าโอเคแล้วใช่ไหมก็ใช้เวลาไร่หนึ่งประมาณสักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วรู้สึกเป็นไงพอหลังจากพอเรามีงานทำแล้ว แล้วมีรายได้แล้วเราก็ดูแลครอบครัวได้แล้วกับตอนที่เราปัจจุบันเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงความรู้สึกมันต่างกันยังไง
หนึ่งมีเงินในกระเป๋าครับ
อ่ามีเงินในกระเป๋า
มีงานทำครับ
อ่า แล้วความรู้สึกเราเป็นยังไง
ก็ภูมิใจครับภูมิใจ
อ่าภูมิใจใช่ไหมเออภูมิใจก็ดีแล้วแหละ
สั่งไปได้ก็บางวันบางอาทิตย์ก็สามสิบหัวครับ
เนอะ
วันอาทิตย์ครับผม
โอ้เยอะอ่ะ
รายได้โอเคเนาะ
ได้อยู่ได้ครับ
อืมอืมอืม
บางทีสนามบินที่สนามบินสุวรรณภูมิโทรมาผมก็ไปตัดให้ครับ
เหรอ
หัวละสามร้อย
ทำไมเขาให้แพงงั้นอ่ะ
ถ้าเขาตัดคนเดียวครับแต่ถ้าคนอื่นเขาตัดถ้ามีลูกน้องเขาด้วยเขาก็ให้
อันนี้ก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องแบตเตอรี่เนาะกับกับกรรไกรอุปกรณ์
พอหลังจากที่เราไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีแล้วเนี่ย
ก็
แล้วความรู้สึกมันยังไงมันต่างกันเยอะไหม
ก็ต่างกันอยู่ครับ
ต่างกันตรงไหน
ก็ตรงที่เอ่อตรงที่เราไม่ยุ่งแล้วเรามาอยู่ตรงนี้ก็คือเอ่อมัน มีคนอ่าที่ไว้วางใจเราอะไรมากกว่าเดิมครับ
อ๋อเหรอแสดงว่าเมื่อก่อนเขาไม่ไว้ใจเราเหรอ
ก็ไม่ไม่เท่าขนาดนี้ครับ
เหรอ ลงไว้ด้วยแล้วกันอ่ะโอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับ
หลักการยึดคนเป็นศูนย์กลางการพัฒนา ถือเป็นหัวใจสำคัญของกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนที่รวมหัวใจทุกดวงในหมู่บ้านชุมชนให้เป็นหนึ่งเดียว เพื่อร่วมกันพัฒนาตนเองให้ยืนหยัดต่อสู้กับภัยยาเสพติด และภัยร้ายนานาประการได้อย่างยั่งยืน เพื่อสร้างชีวิตและสร้างทรัพยากรมนุษย์ที่มีค่าให้แก่แผ่นดินสืบไป
ผลิดอกออกใบ นานเท่านาน